มันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
น่าจะไม่รู้
ไม่แลกกัน
แล้วลองกู
เขาก็คุยอยู่ทั้งวัน
เอาแล้ว
เฮ้ยบอกแล้ว ถึงแล้ว
เนี่ยถึงแล้วแหละเนี่ย
ยังดูของพี่
ของกูแต่ว่าในจาทำงานแล้ว
เรียกป้าของมาถ่ายรูปให้ไหม
นี่วันนั้นแรกนะ
ครับเวลานี้เป็นเวลาปีใหม่นะครับปี 2555 ครับเดี๋ยวนับก่อนครับ นับยังครับถึงยังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เขาดาวครับตอนนี้เขาดาวครับ
เขาดาวค่ะ
วิดีโอครับวิดีโอฮะ เดี๋ยวไปลง YouTube ครับ
การครับ
25
ครับ
ปี 25 ครับ 25 ครับ 25 ครับ 25 ชิดเลยเลยพี่ เอ้ย
เอายัง
ไงวะ ทำไมหลังนี่
วินาที
โอ้ถอยหลัง
มันยังไม่ถอยกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วค่อยถอยแล้วเขาดาวแล้ว เขาดาวยังเขาดาวยัง 5 4 3 2 1 ครับเวลาเขาดาวปี 2555 ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวไทยครับโอ้ยเอ้ครับโอ้นุ่งหนาเต็มที่นุ่งหนาเต็มที่แล้วแล้วเขาดาวเต็มที่ครับเขาดาวเต็มที่ครับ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  โอ้เขาดาวเต็มที่ครับพวกเราว่าไงครับพวกเราครับเอาครับนี่ครับ ว่าไงครับเอาอีกหนึ่งรอบอีกรอบ
เดินสด ถึงไม่ออก
โมงอะไรครับไปครับโอ้ยเดี๋ยว เอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงไปแล้วครับ อันนี้ไงครับ ห้าสี่เราครับ มีงานมีงานมีงาน เดี๋ยวไป ไปไปไป เฮ้ยถ่ายเราไปชั่วโมงเลย ดูก่อนดูก่อน
ไปเย็นคน
เฮ้ย ไม่ร่วงครับ เย้ ยูทูบแน่นอนครับยูทูบแน่นอนครับโอ้ยนี่ครับ อะไร นี่
เฮ้ยพี่ไปเปล่า
โอ้2555ครับโอ้ อันนี้คือการเขาดาวที่กาญจนบุรีนะครับ ไทรโยคน้อยครับไทรโยคน้อยครับ
แม่อรัญญา
แพรัญญาแพรัญญา เขาเราเป็นไงสองคนนี้หน้าตาเป็นไงดูไม่ได้เลย
ที่สุดในกลุ่ม ที่เล่
วันนี้คุยโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะครับวันๆไม่ทำอะไรครับคุยโทรศัพท์อย่างเดียวฮะ
คุณตีเหรอวะโอ
วันๆไม่ทำอะไรครับ คลิปนี้ลง YouTube แน่นอน <laughs> ใช่ไหมฮะ YouTube ครับคลิปนี้ต้องลง YouTube ครับ
ไม่ดีก็เปลี่ยนมั้ง
เปลี่ยนแล้วไม่ก็ต้องเปลี่ยน
เป็นอะไรที่อลังการมากเลยครับเสียงนะครับ ครับหูจะแตกครับ
พอแล้วพอแล้ว